อีกรอบนึงเดี๋ยวคุณลุง
ไม่เผื่อเขาจำ
เขาได้แล้วก็แล้วไป
ไปเลยค่ะ โอเคไปได้
เอาดี
ไป
ช้า
คิดไปไหม ย่อ
โอเคอาสุ
ประวัติจะแค่ตอบ
ความหวังของหมู่บ้าน สามพยางค์เอาจริงๆผมว่าน้าสุไม่ต้องดูคำใบ้ใครน้าสุคิดเอาเลยอยากตอบอะไร
จินตนาการเลย
พอไม่เหลืออะไรแล้ว
คิดอีกว่าจะคิดตอบยังเป็นจัง
พูดไปเลยอะไรก็ได้
คนกองก้น
กองก้น
อะไรนะ
กองก้นมาสั่น
คนกองก้น
ให้ปอทำดูด้วยว่าทายออกไหม
อันนี้ก็บอกว่าอันนี้สองนี่ อันนี้สองก็มือนะพอแล้ว ไอ้ปอมันมาใต้แล้วมาดูก่อน
ของใหญ่พอเลย
มองไม่เห็น
ตามยัง
หัวหน้าหน้าทำอย่างนี้เนาะ
ไปเจ้า
ก็ใช่ ก็ใช่แต่ปอคิดทำค่านั้นไม่ออก
กับหอยแข้ง
เออ
ยังต้องไปสี่ไปพูดลงเหรอ